ลิฟต์ขึ้นชั้นดาดฟ้า ความมืดในลิฟต์ที่ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าตึกสูง แสงไฟฉุกเฉินสีแดงกระพริบเป็นจังหวะส่องให้เห็นหมายเลขชั้นที่วิ่งขึ้นช้าๆ 25 26 27 เสียงเครื่องมอเตอร์ทำงานหนักผิดปกติ หญิงสาวคนหนึ่งยืนคนเดียวในลิฟต์ เธอกำลังไปงานเลี้ยงบนดาดฟ้า แต่ลิฟต์เริ่มส่ายไปมาเบาๆ เธอจับราวยึดด้วยความกังวล เมื่อถึงชั้น 30 ลิฟต์ไม่หยุดยังคงขึ้นต่อไป หมายเลขชั้นเปลี่ยนเป็น 31 32 33 แต่ตึกนี้มีแค่ 30 ชั้น เธอกดปุ่มฉุกเฉิน แต่ไม่มีเสียงตอบ ลิฟต์ยังคงขึ้นไปเรื่อยๆ อากาศข้างในเริ่มเย็นเฉียบ ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว ลิฟต์หยุดที่ชั้น 50 ประตูเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินมืดๆที่ไม่มีแสงไฟ เธอไม่อยากออกไป แต่ลิฟต์เริ่มมีกลิ่นเหม็นประหลาด เธอจึงเดินออกไป ทางเดินยาวและแคบ ผนังสีขาวเปียกชื้น มีรอยคราบสีแดงเข้มเปื้อนเป็นจุดๆ เธอเดินไปตามทางเดิน เสียงเท้าของเธอสะท้อนแปลกๆ เหมือนมีใครเดินตามมาข้างหลัง เธอหันไปมอง เห็นร่างผู้ชายยืนอยู่ปลายทางเดิน ใส่ชุดสูทดำ แต่ศีรษะห้อยลงจนเกือบถึงอก เขาเริ่มเดินมาทางเธอ ทุกก้าวที่เขาเดินเลือดหยดลงจากศีรษะ เมื่อเขาใกล้มากขึ้น เธอเห็นว่าศีรษะถูกตัดแยกจากคอ แต่ยังติดอยู่ด้วยเส้นเอ็น ใบหน้าซีดขาว ตาเบิกกว้างแต่เป็นตาขาวใส เลือดไหลออกมาจากปาก เธอกรีดร้องแล้ววิ่งกลับไปหาลิฟต์ แต่ประตูลิฟต์ปิดแล้ว เธอกดปุ่มเรียกหลายครั้ง เสียงเท้าของเขายังคงเดินมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ